เมื่อผมมีอาการไม่ส่วง และมารับหน้าที่แบกเพื่อนร่วมทีม มาดูสิว่าเราจะปากคาบ หรือเราจะได้แซมไปเบิ้งเอาสูเอ้ยกดไลแน่
ไอ้หลัง ที่น้องวิ่งมาเมื่อกี้อะน้องโดนยิง
เดี๋ยวมันชุบแล้ว
เก็บเสียงอะ
อุ้ย
ว่าเพชร
ชาวก้อยชาวก้อยมาเนี่ย
น้องโดนหลังเมื่อกี้ sorry
เออบีมาอันในเขตบีมามีโตนะไอโดนแป๊บนึง
ตายวะมีเหรียญในศพ
ตรงข้างไหนล่ะ
บีมายิงไอ้
บีมายิงไงบีมาเห็นยิงดากไว้หรอมึงอย่าบ่โดนอยู่ไหนนะ
ไอ้เราต้องเข้าวงเลย
รถมีรถกระบะ
ไอ้ตัด
โอ้ยหลายมันกูบ่จอดแบงแล้วเอ้ยหลายมันเป็นย่านหลายมันกูไปอันหลายนั้นมาอยู่แบงมันหลายพูด
มีอีกมีอีก อุ้ย
ได้ป่ะน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคก็ได้ พี่เพชรเพชรเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลงมายิงระวังด้วย
Thanks.
พอแล้วต่อแล้ว
Double kill.
อุ้ย
อุ้ย
นี่ข้างนอก
พี่เพชรมันอยู่ไหน
ข้างนอกข้างนอก
มันโดดลงมาแน่เลย
บ้านไหนบ้านเข้าในบ้าน
เข้าไป อยู่ข้างในบ้าน
Triple kill.
เจอซองยาวตามได้ปะ
ยังไม่ได้ไอ้ ซองมันเหมือนลงมายังไอ้
ยังยังยัง
น้องเฝ้าอยู่
มันอยู่ข้างบ้านข้างบ้านตรงถังขยะเขียวแถวๆฝั่งนู้นอ่ะฝั่งถังขยะเขียว
มันอยู่นี่เอาก้อย
อ้าวไหนไอ้
เอาก้อย
Dominating.
ตายตาย
ไอ้แล้วบอสวยไปเก็บของไอ้
แตกแตกแตก
ทำตรงชุดว่าตรงชุดไหมตรงชุดมีตัวนะ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่
อยู่ลงรถลงรถลงรถเนี่ยลงรถใต้บ้านน่ะข้างหน้าเราเนี่ย
มีตัวมีตัว
โอเค
ลงไหมลงไหมลงไหม ลงไหม
ไอ้ไก่มันขึ้นไปแล้วไอ้
ขึ้นไปใส่
อยู่อะ
skill cooldown อยู่
ถอยแล้วมันก็
น้องจุกกับมันอยู่น้องจุกมันอยู่มันบ้าน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้กูไม่เอามึงเอ้ย
มันขาวไอ้ สวย
Unstoppable. Rampage.
ไปตรงนั้น
อุ้ยตกใจพี่เพชร
รถมีตัว ตัวตัว
มันอยู่ฝั่งหกสิบฝั่งหกสิบถังขยะเขียว
ลงรถมา
โอเคอ่ะ
อย่าเบิร์ดป่ะเดี๋ยว
เนี่ยวิ่งมาตรงนี้เมื่อกี้
เออเดี๋ยวค่อยๆเล่นเนาะ
อ่ะ
ใช้พูดอะไรพี่หลายวะ
ตัวม่วงตัวม่วงตัวม่วง
ไปตรงนั้น
ไปเลยเออบ่ต้องฟ้า ไอ้พี่ใหญ่ บ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟ้าใจเย็นใจเย็นนะนั่งเก่าหามถามมันก็ได้สิบห้าตัว ออกมาพี่ออกมาพี่
เฮ้ย
เออเนี่ยเนี่ยมึงมึงไอ้ที่บอก
ว้ายเลสโซนไอ้
เออสั่งมัน ไอ้ว่ายเบิร์ดอ่ะนะ
ไม่โอเค
น้องมีห้าไอ้ไก่มานี่
ถูตีเขาใจเย็นก่อนมานี่มานี่ใจเย็นหายใจเขาลึกบ่บ่ต้องลดบ่ต้องลดเออเพราะไอ้พี่นั่นนางพันยานางพันยาเออนางคือข่อยนี่เจ้านางเออนาง เออนางนางนาง
นั่งเกาหำบ่
เออนางเกาหำถ่าเลยนี่มาเออเขาบ่ต้องลดแลนมั่วเออเนี่ยเห็นไหมดึงสติเออพันยาก็ตู้พันยาเออสวยเออ
แล้ว
โอ้ยข่อยก็เห็นสุดยอดแลนไปแล้วไม่ยอดแลนได้อยากเออเห็นปล่อยมันยิงกันไปเออเห็นไหม
ไอ้แกอะบังบังไฟไอ้บังไฟ
เขาได้เปรียบบางไฟไอ้มิยุลาบางไฟแสนเออเดี๋ยวเขาได้เปรียบเนาะ
โอเค
เขาได้เปรียบ เนี่ยจังเสีย เนี่ยเราก็หลอยมันเห็นบ่สติสติ
Spree.
สวย
สวย
Killing spree.
สวยเห็นบ่สติพี่น้องเขาต้องดึงสติกัน
สวย
สวยเนาะเนี่ยแค่นั้นกันแล้วเนาะเขาต้องดึงสติครับผมสมาธินี่สำคัญที่สุดนะในการเล่นเกมเนาะดึงสติครับผม
จะรั่วอีหลี
แล่นสวนกันอยู่
<laughs> จะรั่วไหม
บ้าเดียว
เอ้ย
อุ้ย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 ปืนนะวะ
ใจเย็นใจเย็นมันอยู่นี่นี่
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ยาบดแล้ว
โอ้เขาได้วงอยู่ได้นี่
เฮ้ย
เอ้อ
ใจเย็นมีสติใจเย็นมันอยู่หลังก้อนหินแหละเออ
เอาไหมเอาไหมรูปได้บ่หัน
มาแล้วเนาะชุบได้ชุบได้ชุบได้
ผู้ผู้ดึงซองมึงก็ได้ผู้ดึงซองมึงเออสองสองคนอ่ะซองมึงสองคนซองมึงมัน
โอ้
เออบาเพชรจะอย่าล้นใจเย็นเออเจ้าเจ้าซองมึงเจ้าซองมึงเลยเออ
Thanks.
เจ้าเออเจ้าก็
น้องไม่มียานะ
เปิดบ่มียา
อย่าไอ้ใหญ่ใหญ่กองหนึ่ง
ไม่มีเหมือนกันไอ้
ยา ยายายาผมไม่อยู่ยาผมไม่อยู่
บ่ขอขอจะ
ทีมทีมละมาไอ้โมเอาไอ้เหลือกองสุดท้ายมาเอาไปพันซะ
เนี่ยพี่กล้องเราแบ่งกัน
ของอยู่นี่
นะไอ้คนละสอง
อ่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้าแป๊บนึง แป๊บนึงได้
บักหลังเออ
อ่ะ
อยู่หลังหินเนี่ย
แบ่งกันคนละ
สวย
ของอยู่นี่
สอง ไอ้แบ่งให้น้องหน่อย
เอาพันยาไหมคือว่าพันยา พันยาไหม
เดี๋ยว
ก้อย
แบ่งให้เอาปล่อยก่อน
น้องรอพี่เพชรอยู่ไอ้
นี่แม่ไอ้มาไอ้ยืมแม่เรียนมาเอาเลยแม่น พันพันพันเนี่ยมาเอาน้ำไม้ก่อนก็ได้ก็ก็บา
พี่เอา เอาให้
ไปตรงนั้น
เพชรจีแบ็ก ตัวเอาแล้วตัวนางพันได้ละ
Thanks.
เออนางพันเลยแอนเราเองเราหลอนอยู่มั้งแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของอยู่นี่
มือเราสั่นมือสั่นใจเย็นมีสติ
Thanks.
Killing spree.
ไปจะรั่ว
มีไอวอลบ่ว่างกลาง หามจักหน่วยนะ
เปิดได้ ไปใกล้
อันมัวเขาสัวเขาสี่คนยิงแหมยิงยิงลงไปเลยเจ้าบ่ต้องรีบแหมสี่คนพักกันเล่นยิงเลย
Killing spree.
เออพักกันเล่นอันสองคนอันพักกันยิงยิงยิงซอยไอ้เนี่ยไอ้ยิงมันเขาได้เปรียบเขาได้เปรียบ เออ
สองทางสองทาง
เออเขาได้เปรียบโมเขาได้เปรียบอยู่แล้ว
ระวังนะ
เออ
หลังมา
บ่หลังบ่หลังนานี่แหละบ่หลังบ่หลัง
สองทางสองทางสองทาง
Thanks.
บ่หลังบ่หลัง
ก้อนหินก้อนหิน
สองทางนะ
ก้อนหินหน้าเฮานี่
แม่นแม่นนานะบ่หลังบ่หลัง ไอ้ไอ้ผมมียาแล้วนะผู้ผู้ใดมียาบ่
ชาร์จกัน บ่มีแล้วไอ้
บ่มี
โอเค
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไอ้มันชาร์จกัน
เขาได้เปรียบเขาได้เปรียบเขาเขาปล่อยก็ได้เขาปล่อยก็ได้เขาได้เปรียบอยู่
มันชาร์จกันอยู่ข้างล่าง
เออเขาได้เปรียบเขาได้เปรียบปล่อยไป ถือไปแปดสิบอ่ะ
เหลือมันตัวเดียวเอ้ยเหลือมันไหม
เออเขาได้
หลังหินเหลือตัวหนึ่ง
ใจเย็นมีไอ้ว่าตั้งไป
<laughs>
เนี่ย มีสติกับพ่อมีสติกับพ่อเออ เออซ้ำนั่นก็ได้เลยเนาะ สวยเออเพิ่นจะล้นแมน จักเฮ็ดอย่างเพิ่นแลน
จะรู้อ่ะ
มั่วเนาะเออมีสติมีสติ
ขอบคุณครับไอ้ไก่
สวยถือว่าทำดีได้แซ่บนะแมนต้องต้องมีการดึงสติกันนะพี่น้องสั้นเพิ่นจิหลอนนะผม